ตัวตรงด้วยจ้าครับ เลขอะไรบ้างเลขอะไรดังบ้างนะ แต่ว่าบอกตอนนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะ ถ้าเลขดังตรงกับเลขชุดระวังผมนะครับอันนี้ผมก็บรูเด้อนะครับบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเลขที่ทุกคนพิมพ์มานะครับ เลขที่ทุกคนพิมพ์มาผมจะ คือผมให้พิมพ์มาแล้วผมก็สิเบิ้งนะครับว่า มันดัง ย้อนหยังมันมีตัวใดดังแน่นะครับนะแต่ถ้าเลขดังที่ทุกคนพิมพ์มาตรงกับเลขระวังผมนะครับผมก็บรูคือกันนะครับ นะว่ามันจะตรงไหมนะ แต่ให้รู้ไว้เลยนะครับว่า เลขที่ผมพยายามที่จะปล่อยออกนะครับพยายามที่จะปล่อยออกก่อนเพื่อนนะครับส่วนมากจะเป็นเลขดังส่วนมากจะเป็นเลขที่มันจะดังนะครับเลขลอกๆใกล้มือเลขสิออกคุณนะครับ จังสิบ่ค่อยดัง นะครับจังสิบ่ค่อยดัง นะ อาจารย์หน้าใสมากครับ ท่วงกันในสิเดี๋ยวผมขายครีมให้เลยเนี่ย <laughs> ท่วงกันในสิแล้วผมขายครีมขายสบู่ให้เลยเนี่ยนะครับนะอ่ะเลขชุดระวังนะครับเลขชุดระวังรัฐบาล แนวทางประจำวันที่30 ธันวาคม 2564นะครับ เลขชุดระวังนะครับแนวทางประจำวันที่30 ธันวาคม 2564นะครับ นี่นะครับชุดนี้เป็นชุดระวังนะทุกคนเป็นชุดเลขระวังสำหรับแนวทางรัฐบาล30 ธันวานะครับ นะ แม่เพิ่งเข้ามา ลูกขึ้นรอแทนนะครับอ๋อ <laughs> ครับผม เลขก่อนหน้านี้ผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับคุณแม่ประมาณ2คู่ครับ นะถ้าคุณแม่ไม่ทันนะครับถ้าคุณแม่ไม่ทันเดี๋ยวผมสิย้อนหลังให้อีกเทื่อนึงนะครับยังไงก็ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ ตามนอยตามเราจิ้มลิงก์ด้านล่างครับ ครับ จานละ95จ้ะจานละ95ระวังนะเลขชุดระวัง สวัสดีครับสวัสดีทุกคน คุณนวลละอองสวัสดีครับ ชอบสำเนียงอาจารย์มากครับ <laughs> อยากสั่งสบู่ ครับ นะเดี๋ยวผมขายให้เดี๋ยว <laughs> รอสักครู่นะเดี๋ยวผมขายสบู่ให้นะครับสบู่หน้าขาวนะครับหน้าขาวหน้าเนียนใสนะครับลดฝ้านะครับลดฝ้าหน้าแลหน้าดำใส่ได้เมื่อพี่น้อง นะครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะเพิ่มเสียงครับเพิ่มเสียงหรือยัง อาจารย์ใช้ครีมอะไรหน้าขาวเดี๋ยวครับนะเดี๋ยวผมขายให้ <laughs> ครับได้อ่ะ เลขก่อนระวังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวหน้าก่อน เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าก่อนแล้วกันเนาะ เลขชุดระวังรัฐบาล แนวทางประจำวันที่30ธันวาคม2564นะครับ ตัวหน้าจ้ะ เลข5ครับตัวหน้าเป็นเลข5นะครับ ทายช่วยกันนะครับทุกคนชอบเลขอะไรนะพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้ครับ นะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรครับนะตรงไม่ตรงไม่เป็นไร นะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับใครชอบเลขอะไรนะครับคาดว่าเป็น5อะไร พิมพ์ขึ้นมา เลขชุดระวังนะครับ มันก็ดังไม่แพ้กันกับตัวเปิดตัวแรกที่ผมได้ให้ไป ดังไม่แพ้กัน อาจารย์หล่อมากมายครับผม ชมเกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมร้อยติดเพดานเลยนะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีมากๆค่ะใช่ไหม ขนาดอยู่เบลเยียมได้เนี่ยนะครับภาพยังชัดเสียงยังชัดด้วยนะครับนะ ถ้าเราอยู่ไทยนี่โอ้ยนะครับแห่งสีสัตว์ แนวทางชุดระวังนะครับ30ธันวาคม2564ตัวแรกเป็นเลข5 5อะไรทุกคน5อะไร56นะครับ56 58 57ที่แรกผมก็ว่าจะเอา57นะ ที่แรกว่าจะเอา57เพราะว่าผมมักทุกอย่าง มัก57นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จ้ะ แนวทางรัฐบาล เลขชุดระวัง ประจำวันที่30ธันวาคม2564นะครับ 5995นะครับ5995จ้ะ ชอบไหม ถ้าชอบรีบหาไว้เลยนะ เลขแบบนี้ยังไงก็ดังครับ <laughs> เลขแบบนี้จังใดก็ดังคุณแม่นะครับ ยังไงก็ดังครับคุณแม่นะ5995นะครับหรือ5665ยังไงก็ดัง หาไว้ตอนนี้ดีที่สุดนะครับเลขชุดระวังนะครับเลขชุดระวังเป็นเลขที่อันตรายที่สุดถ้าเราไม่เล่นนะ ถ้าเราไม่เล่นถ้าเราไม่ตามบอกเลยชุดนี้คู่นี้อันตราย นะครับ คู่นี้อันตรายนะครับถ้าไม่มีนะ คันบอมี่พี่น้อง เสียวสันหลังนะครับ ย่านหงายหลังนะครับ <laughs> ย่านหงายหลังนะครับก็คล้ายๆกับ เล่นเลขบกกลับนั่นแหละนะครับ ว่ามันกลับไปซื้อใหม่เด้ นะครับคนละกลับนะ กลับ5995นะครับ ถ้าใครชอบนะครับเลขชุดระวัง5995ชุดนี้เล่นได้ นะครับ ขอบคุณค่ะคุณย่าเปียกครับผม <coughs> นะครับแคปไว้เลย นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับหาได้ค่อยหาจ้ะทุกคนหาได้ค่อยหาเนาะ แคปไว้แล้วเนาะนะครับแคปไว้แล้วทุกคนนะครับ ต่อไปบัดนี้ ใครสนใจนะครับครีม MS นะครับครีม MS นะครับ กระปุกนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่1นะครับผิวแพ้ง่ายใส่ตัวนี้ได้นะครับผิวแพ้ง่ายใส่นั่นใส่นี่ไปก็แพ้นั่นนู่นนี่นะครับแนะนำตัวนี้นะครับออร์แกนิกแท้ 100% พี่พรจัดเต็มแล้วจ้ะครับผม โชคดีโชคดีครับโชคดีโชคดีเนาะ นะครับสำหรับใครที่ไม่ทันชุดก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ ใช่ครับ ผมกำลังเร่งปล่อยเลขที่มันแบบ มันดังออกไปอยู่นะกำลังปล่อยกำลังเร่งปล่อยนะครับผมจะพยายามให้เลขที่มันแบบ ไม่ค่อยดังอ่ะ จะนู่นแหละนะครับใกล้มือเลขออกคุณละนะครับเพราะว่าเลขซุ้มนั้นนะปล่อยจังไดก็บ่ดังพี่น้องนะคล้ายๆเลข6116นั่นแหละ กับเลข8338นั่นแหละนะครับ